สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกม Deathly Stillness เป็นเกมฟรีนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในด่านที่ 2 นะครับ วันนี้เราเป็นแม่สาวน้อยกระต่าย คาดว่าโป๊นิดหน่อย ไปเลยดีกว่าครับ chapter 2 village มันจะยังไงมาดูกัน เฮ้ย พี่ต่อจอยหน่อยน้อง มาแห่มาห้าอะไรกัน เฮ้ย สวยนะครับ จริง ๆ แล้วภาพสวยมากเลยท่านผู้ชม นี่ เป็นไงครับ ชุดของเขาแหม ดูสิครับ สวยมากเลยครับ สวยจะตายนี่ ดูด้วย ดูบั้นท้ายด้วย บั้นท้าย หมายถึงบั้นท้ายรถนะครับ นี่บอกแล้วบั้นท้ายรถนี่ สวยจะตายหยอกหยอกหยอกแหม ไปเราไปดีกว่าครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าช่องเราบ้ากาม หู50 ตัวนะคุณ กระสุน จะพอบอ แม่งขอ headshot กันเลย แม่งมาอยู่เฉย ชิบหายแล้วค่ะ ผมว่าผมบวกเลยดีกว่า แม่สาวน้อยจะได้รีบกลับไปพักผ่อน แม่สาวน้อยเราจะได้กลับไปนอน มันหนาวเหลือเกิน ช่วงนี้ มันจะหนาวอะไรขนาดนั้น โอ้ ดูบรรยากาศบ้านครับ แม่งวังเวงจริงๆ เฮ้ยก็ดูบรรยากาศบ้านกันอยู่ งี้ต้องมีลีเลย มีลี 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 เก็บกระสุนเพิ่มครับท่านผู้ชม ใครมาแว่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 อะไร แว่แว่อะไรแว่แว่อะไร แว่แว่อะไร เฮ้ย หลังเข้าครับท่านผู้ชม มีการกาดยิงกันแล้วครับ นี่เนี่ยกาดยิงมากันใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยมากันใหญ่เลย เอาละมึง มีลีแม่งเลย มีลีเฮ้ย อย่านะ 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 ยัง reload ไม่เสร็จเลย แม่ ซอมบี้ ปกติเป็นเกมน่ากลัว แต่ตอนนี้เป็นเกมน่ารัก มาให้หมด ใครอยากเข้ามา เข้ามา เฮ้ย แม่ง มันวิ่งมา ไอ้ดำ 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 วิ่งมา แอบวิ่งมา ไอ้ดำ เฮ้ย ออกมาจากบ้านหรือ ไอ้อ้วน เส้นทางอีกไกล33ตัว เฮ้ยกระสุนเบืองแล้วเนี่ยอย่างว่านะเมื่อกี้ไปกาดยิงในชุดนั้น เฮ้ยรีเลือด มันรีเลือดได้ใช่ไหม เมื่อกี้ผมโดนกัดเยอะเลยนะ กล่องกระสุนจะอยู่ข้างบน แหม่สวยจริงๆครับ บ้านนะ อ้าวเฮ้ยอ๋ออยู่นี่ กระต่ายชุดแดงของเรา มีนี่มาครับมีศัตรูมา มีศัตรูมามีศัตรูมา มีศัตรูมาครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราต้องการกระสุนอย่างมากมายครับ แม่งแล้วก็เข้าบ้านหลังไหนก็จำไม่ได้แล้ว ผมแม่งมั่วซ้ายมั่วขวาไอ้บ้าเข้าไม่ได้เหรอเนี่ย เฮ้ยผู้พัฒนาเหลี่ยมนี้นะ ไม่เป็นไรครับเราเข้าด้านนี้ก็ได้ โอ้โหได้มา10 เม็ดเอง งานจะงอกแล้วครับตอนนี้ ซอมบี้เยอะนะ มีลีดีกว่าดีกว่าดีกว่าโหเยอะจัดเยอะจัด3 เม็ดกระสุน บ้าเอ้ย อย่าพึ่งได้ไหม เฮ้ย สุดยอดว่ะจังหวะเดียวตาย ไม่แน่ใจว่าเป็นระบบสุ่มเปล่า บางทีก็แรงแรงขอแรงแรงกันได้ไหมขอแรงแรงขอแรงแรงไอ้ตัวนี้ทำไมมันหลายที่จังวะ ฮ่า ข้ารีโหลดก่อน17ตัว ซอมบี้อีก17และผู้ใดเอากระสุนมาทิ้งไว้ ขอฟาร์มแป๊บนะครับท่านผู้ชม ฟาร์มสุนก่อน เดี๋ยวสุนไม่พอ แม่งมีตัววิ่งขึ้นมาด้วยเดี๋ยววิ่งมาทำไม เฮ้ย วิ่งมาทำไมอยากรับมีลีของฉันหรือ อยากรับเหรอนี่ ถีบนี่ไงนี่ใช่ ถ้าเป็นลูกถีบมันก็จะแรงกันนะ15ตัวท่านผู้ชม เฮ้ยกระโดดเว้ย มีมาครับมีมาเพิ่ม เข้ามาชาร์จสิ ที่อะไรวะ ความจริงมันต้อง balance กันหน่อยนะ คือมันก็โดนกระสุนไปหลายนัดนะครับเฮ้ยบ้านะ ไม่ถูกแล้ว เฮ้ยเหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมต้องบรรจงปะเนี่ย ไม่งั้นกระสุนไม่พอนะครับท่านผู้ชม จริงๆ จริงๆถ้าเล่นบรรจงนะครับกระสุนที่มันให้มาแรกๆก็เกือบๆพอ7ตัวสุดท้าย เฮ้ยไม่ถูกแล้วไม่ถูกแล้วนี่โดนมีลีเลยดำ นี่นูเก็บแล้ว เท่าไหร่6ตัว ผมว่ากระสุนอีก2กล่องก็น่าจะพอนะกล่องเนี้ยกล่องนี้ก็อาจจะพอแล้วไป6ตัวนะ แล้วก็อย่างมากก็มีรีตอนท้ายสักนิดนึง โหยถ้าด่าน3แม่งสัก80ตัวผมไม่เล่นไปครึ่งชั่วโมงหรือนี่ โอเคผมว่ากล่องนี้น่าจะเพียงพอครับ แล้วเจ้าอยู่ไหนกัน6ตัวนี้เนี่ย4ตัว2ตัวสุดท้ายท่านผู้ชม มีดีเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตีนตีนมาตีน ตีน ตกลงความรุนแรงนี่คืออะไรครับอาวุธปืนหรืออาวุธตีน หยอกหยอก มาขอจบสวยขอจบสวย จบสวยคือแหมไอเราก็จะดูสาวๆเฮ้ยอย่าเพิ่งน่าอยากจะดูอย่างเงี้ย สวยจริงเลย จบเหตุ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ ด่านที่2ของ เกมนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ด่าน3ผมอาจจะมาเล่นตัวผู้ชายบ้างนะครับ ดูสิครับเสียงแหบพอดีเลยตลกน่า สงสัยไปวากส่งอย่างแบดมากไปหน่อย มาปิดท้ายไปเลยนะครับ บ๊ายบาย